ก่อนก่อนที่ผมจะได้กินกาแฟแต่ละแก้วไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อยู่ที่แบบพื้นที่ไม่มีไฟฟ้า แล้วก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ ปั่นไฟแล้วก็มาบดบดแล้วก็ใส่เครื่องแบบนี้นะครับ เครื่องก็โอเคมากเลยนะนี่กาแฟทันคอฟฟี่นะครับสนใจสอบถามได้นะครับทุกคน
ก็สวัสดีปีใหม่ไทย พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เราเป็นมิตรเป็นสหายกันทุกคนนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็เป็นปีที่มีการเริ่มต้นที่ดีนะครับ สู้กับวันข้างหน้าแล้วก็ไปถึงวันที่เราอยากเป็นอยากทำนะครับ ตามตามความฝันนะครับ แล้วก็สุดท้ายอยู่ที่ความสบายใจนะครับผม